หรือยังจ้าเพื่อนๆขานะคะแกงไตปลาค่ะถูกโหวตให้เป็นเมนูอาหารยอดแย่แห่งปี
อืม เฮ้ยมันจะเป็นแบบนั้นเหรอ
สะเทือนจิตสะเทือนใจเขาบอกว่าเป็นเมนูยอดแย่อันดับหนึ่งที่สุดในโลกเลยนะจากเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลอาหารจากทั่วโลก
ค่ะ
ค่ะ
ฉันเนี่ยคนใต้ฉันฟังแล้วฉันรู้สึกไม่บายใจเลย
เออ
ส่วนอีกคนนึงค่ะพอเอกเอกชัยศรีวิชัยศิลปินคนใต้100%เห็นข้าวนี่ปุ๊บพอบอกไอ้ย่าน้องเจ็บหัวเม็ด
จ้ะ เออ
เอ
อุ้ยปวดหัวมาก
อนี่พี่หญิงอ้อมไปหานี่เออ
ปวดหัวมากคุณผู้ชมนี่บอกเลยว่าใครไม่ร่อยแต่พอเอกบอกเลยนี่มันเมนูร่อยแรงนะพี่น้องนะ
โอ้
ค่ะ
พอเอกนี่นะบอกว่าตอนเห็นข้าวนี่นะลูกวิบเลยวิบภาษาใต้แปลว่า
ก็คือโกรธไหม
โมโหไม่
อ๋
หรอ
สบายใจมันเดือดนะคะ
อ มันอร่อย
จากใจคนใต้
ฝรั่ง
นะ
นะ
ที่ไหนเนี่ยมาจัดอันดับเนี่ยนะคะอ่ะลิ้นใครลิ้นมันคุณผู้ชมนะใครจะบอกว่าเป็นเมนูยอดแย่แต่สำหรับคนใต้ทั้ง
อืม
เออ
ตัวและหัวใจนี่มันเมนูยอดเยี่ยมพี่น้อง
เออ
นะคะเป็นเมนูที่พ่อเอกชัยทานมาตั้งแต่เด็ก1 เดือนบ้านเรามีกี่วัน
อืม